เช้าแล้วเนี่ยโอ้เอาไงแบท
Good morning ไงนะตูด
เออ แม่งเอ้ยเมื่อวานที่ทำงานหนักไปเลยแฮะ ฮัลโหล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 ไอ้แบทเสียงไงวะเสียงวะ
ขนาดนั้นเลย ไม่รู้ดิ
เฮ้ยเสียงดังจังหน้าบ้านฮัลโหลได้ยินไหมเอ้าเฮ้ยเดินพี่โตนี่วะเฮ้ย
ออกไปดูดิ เฮ้ยลุงโต
เฮ้ยพี่โต โอ้หนุ่มๆพอดีว่าพี่โตนั้นต้องการไม้น่ะนะ คือเหี้ยอะไรล่ะ เออพอดีว่าพี่โตนั้นต้องการไม้ผมจะไปตัดไม้พี่โตหน่อยได้ไหม ตัดไม้อ่ะพี่โตใช่แล้วตัดไม้ให้กูหน่อยกูมีค่าตอบแทนให้เป็นเงินรางวัลหนึ่งล้านบาทเลยนะเป็นหวยนะนะ เออแล้วไม้ข้างๆพี่โตทำไมพี่โตไม่ตัดเองอ่ะอ๋อพอดีว่าพี่โตแล้วขี้เกียจอะนะเอาล่ะพวกมึงช่วยตัดไม้กูหน่อยละกันโอเคโอเคครับโอเค
โว้ยเอ้ย
โอเคไป
ขี้เกียจตัวเป็นคนทนไม่ไหวแล้วเว้ย
ไอ้เหี้ยไอ้แบท มึงไปตัด เออลืมบอก ไม้ที่นี่มันไม่ค่อยดีนะต้องเป็นไม้หลังเมืองอ่ะไกลๆไกลๆนิดหน่อยนะเพราะว่าไม้เนี่ยมันมีข่าวว่ามันมีคำสาปนะ เครียดเลยเนี่ย เรื่องมากไอ้เหี้ยเดี๋ยวกูตันหน้ามึงพี่โตไอ้เหี้ย
กูจะไปเอาไม้คำสาปมาให้มึง
ไปไปไปเดี๋ยวกูว่าแบทเราต้องออกเดินทางตามหาไม้ตำนานแล้วล่ะ เขาบอกว่าอยู่แถวๆตรงไหนนะแมท ฮะแบท
หลังเมือง
หลังเมืองแล้วมึงไปไหน เฮียเนี่ย แบทมึงอยู่ไหนแบทอยู่ไหน
อยู่นี่
ไหนไหนไหนมึงอยู่ไหนวะอ๋อเนี่ยไปออกเดินทางตามหาไม้ตำนานแล้วก็เถอะ
เออเถอะ
โอเคแถวนี้มีไม้ไหมเดี๋ยวสิ เออไม่ใช่แถวนี้
นี่ เมาส์ใจแอนสเตชันนี่มันสถานีรถไฟนี่นะ
เออไปเราก็เดินตามหาไม้ไป ไม้อยู่ตรงไหนวะ พี่โตบอกให้เราเอาไม้เออลืมถามแล้วว่ะพี่โตต้องการไม้กี่บล็อกวะ เออลืมถามกลับกลับไปถามก่อนกลับไปถามก่อน
เอาไปให้หมดเลย
ลืมถามเรื่องนี้ได้ไงโอ้ไม่นะฝนตก
เออไม่นะฝนตกแหวกกูเขียนไปแล้วยืนอยู่นี่ดีกว่า
มึงยืนตรงนั้นน่ะเดี๋ยวกูกลับไปถามพี่โตนะ
เอาเปรียบ
เฮ้ยพี่โตเนี่ยกูมาถูกทางเปล่าวะ กูมาถูกทางเปล่าวะเนี่ย พี่หายเลยกูหลง กูหลงทาง ไม่นะโฟมหลงทาง อ๋อเนี่ยเจอแล้วเจอแล้วอ๋อพี่โตพี่โตโอ้ไงบนมเจอไม้แล้วเหรอ อ๋อยังครับแต่แค่จะถามว่าต้องการไม้กี่อันครับ โอ้ก็เราเราหนึ่งชุดนั่นนะ อ๋อหนึ่งชุดโอเค เดี๋ยวเดี๋ยวบอกก่อนนะไม่ใช่ไม้แปรรูปนะบล็อกไม้ธรรมดา อ้าวเหี้ยเอ้ย ตัดบล็อกไม้หกสิบสี่อัน แบทไอ้แบท
โอ้มานี่ด่วนเลย
มึงอยู่ไหน
มานี่
อะไร
เห็นไหมมีคนหน้าตาแปลกๆหน้าตาคุ้นๆนะ
อะไรวะ
เห็นคนข้างล่างนั่นไหม
อะไรวะนั่นเฮ้ย นั่นมัน ฮีโร่บอยเข้ามาที่นี่ได้ไงวะน่ะ
มันไม่ใช่เรื่องของเราไปหาไม้ดีกว่า
เออว่ะเราไม่ยุ่งเราไม่ยุ่งโอเคเราน่าจะมาถึงแล้วมั้ง พี่โตบอกว่าต้องการบล็อกไม้ปกติประมาณหนึ่งชุด เชี่ย
โอเค
เฮียซอมบี้
เมืองนี้มันแปลกจริง
เฮียบ้าแถวโอ้โหแถวบ้านเรามีซอมบี้ด้วยเฮ้ยเฮ้ยเฮีย ตัวเฮียเลยน่ะ
เราไปหาไม้ดีกว่านี่มันไม่ใช่โกกาของเรา
เฮีย เออว่ะเราไม่ควรจะไปเสือกทุกอย่างนะ ไปเร็วๆไปหาไม้กันเร็วแบท ไม้มันอยู่ที่ไหนวะ อ๋อเนี่ยจะเล่าจะเล่าไงไม้ที่พี่โตเขาบอกน่ะ หลังเมืองหลังเมืองอ่ะ ต้องว่ายน้ำไปแล้วอ่ะแบท
เจอแล้ว เฮ้อ
แบท ทำอะไรอยู่วะน่ะ
มาแล้ว
ไม่มึงอยู่ไหนเนี่ยฮะ
อยู่นี่
อยู่นี่ไงอยู่ไหน
นี่ไง อยู่ทางนี้อยู่อีกฝั่งนึง
มึงก็รีบว่ายไปยังเลยนะเนี่ยแบทนะ รอกูด้วยแป๊บโอ้
เก่งไง
เขาบอกให้พวกเราตัดไม้ไป จำนวน หกสิบสี่อัน หรือคือหนึ่งชุด Minecraft นั่นเอง
ตัดยังไงดีล่ะ
มาเรามาตัดไม้กันดีกว่านะแบทนะ
เราไม่มีขวานนะ
ช่างแม่งเราใช้มือกันแล้วกันนะเจ็บๆหน่อย เราได้ไม้มาแล้วหกสิบสี่บล็อกเอาล่ะ กลับกันเถอะแบทโอ้ยโอ้ยเหี้ยอ้าอ้าอ้าเหี้ยอะไรเนี่ย
ไอ้เหี้ยอะไรเนี่ย
อ้า อ้าเหี้ยโอ้ยเหี้ยซอมบี้เหี้ยมันไม่ใช่คนกลางพวกเรา
อยู่ใต้ กูมีดาบกูมีดาบแล้วกูนักเลงที่ใช้มันด้วย
เออ เออไอ้เหี้ยเอ้ยซอมบี้มาจากไหนวะ
มันตายแล้วกูฆ่ามัน
ซอมบี้มาจากไหนวะ
กูฆ่ามันได้กูเก่ง
เออเก่งมากเก่งมาก
มันตายไปแล้ว
เก่งมากกล้ามาขอบคุณ
กูเด็ดหัวมันกูเก่งมาก
ไป เอาล่ะเดี๋ยวเรากลับ ไปส่งของพี่โตแล้วรับเงินหนึ่งล้านบาทกันเถอะ ไปเร็ว
ไปเลย
เออ
โอ้ยตัวเหี้ยอะไรเต็มน้ำเลยเนี่ย
เออ เออไป กลับไปที่ที่พวกเราจากมา เออ โอเคแบทมึงหายังเนี่ย แบท เออ
โอ้ ฝนตกหนักมากเลย
ไป ไปเถอะ ไปส่ง quest ให้พี่โตเถอะนะ แล้วพวกเราจะได้กลับบ้านอยู่แถวนี้แล้วมึงอยู่ไหนกูยังไม่เห็นมึงเลยอ๋อ
ข้างหลังมึง
อ๋อเนี่ย เอาละ
นี่เลยเลี้ยวทางนี้เลย
ให้ขึ้นไปข้างบนใช่ไหม
ไม่ใช่วันนั้นสิทางนี้ทางนี้
เอาทางไหนทางไหน ไหนไหนวะ
นี่ทางนี้เลยลงมากลับมาทางนี้
ไหนวะ อ๋อนั่นไง
เออตามมาเลย
โอเคพี่โต
นี่ไม่ใช่ที่นี่นี่หว่าอีกอีกฝั่งหนึ่งอีกฝั่งหนึ่งมาตรงนี้ตรงนี้
เนี่ยเนี่ย อ้าพี่โต
มาแล้วพี่โต
โอ้บอกเลยกลับมาแล้วล่ะเอาไม้ไหมฉันไหมล่ะ
พี่โต ไอ้เชี่ยโต
ใช่แล้วผมเอามาแล้ว เออลืมไปกูลืมหยิบเงินมานี่หว่า
อยากตายไหม
แบทกูว่ามึงเอาดาบไปเก็บก่อนเถอะดีก่อนที่พวกเราจะโดนจับกันนะคณะนะเอาดาบไปเก็บกันนะ
โอเคได้เลย
เอาล่ะพี่โตเอาไม้ที่พี่โตสั่งไปเลย โอ้ขอบคุณมากนะเด็กๆเออแบท นี่มันไม้ต้องสาบของมึงเนี่ยเอาไม้ต้องสาบมึงกลับไป โอ้
ไม่เอาโว้ย
โอ้โหไม่เงยไม้ต้องสาบ น่ากลัวด้วย ไป เอาล่ะพี่โตนี่ครับไม้จากหลังภูเขาโอ้ thank you thank you โอ้ขอบคุณโอ้ขอบคุณเสียอันจริงวะเนี่ย โอ้ เสียอันจริงด้วยนะเนี่ยแป๊บนึงครับพี่โตยังไม่หมดมึงใจร้อนจังเลยครับพี่โต เออพี่พอดีไม่พี่โตใจร้อนนะนะ เยี่ยมเอามาอีกเอามาอีก
ใจ พี่โตเขาไม่ใจร้อนเขาใจเกเร
คือสัตว์ ไปพี่โต เออขอบคุณมากขอบคุณสำหรับบล็อกไม้ทั้งหมด
ฝากไม้ต้องสาบไปด้วยครับ
อะไรมาตั้งหลังอีก
ฝากหินฝากหินต้องสาบไปด้วยครับ
เอาพี่โตบล็อกไม้ไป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  บล็อกไม้ไปครับพี่โตบล็อกไม้ไปบล็อกไม้ไปครับบล็อกไม้ไป นี่ครับอ่าไปโอ้ขอบคุณมากนะเดี๋ยวรอพี่โตโอนเงินนะพอดีตอนนี้พี่โตกำลังติดหนี้นะ อ้าวไอ้สัส
คุย
ติดหนี้ไอ้เหี้ยโอ้ แย่ว่ะ
มึงว่าไงนะ
ไอ้เหี้ยเอาดาบไปเก็บไอ้สัสเอาดาบไปเก็บไอ้แบทเอาเคาะ
นี่มันไม่ใช่ดาบนี่มัน
เอาขวานไปเก็บ
นี่มันเครื่องมือทำกิน
เอาขวานไปเก็บ
มันไม่ผิดกฎหมายหรอก
เดี๋ยวคนเขาจะกลัวกันสัตว์
มันไม่ผิดกฎหมายหรอกมันเป็นเครื่องมือทำกิน
เอาไปเก็บ เอาไปเก็บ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 
อ้า ใจเย็นสิ
เอาไปเก็บเดี๋ยวนี้เอาไปเก็บเอาไปเก็บเดี๋ยวนี้เอาไปเก็บเดี๋ยวนี้เอาไปเก็บเฮ้ยแบทมึงว่าใครเป็นคนฆ่าชมพู่วะ
เออกูว่าน่าจะเป็นลุงตู่นะ
ลุงตู่เหี้ยอะไรไอ้สัตว์ลุงตู่เป็นนายกไอ้สัตว์
อ้า
มึงยังไงแกกูจะไม่ดูดยา
เฮ้ยแบทไม่ได้ยินไหม
ได้ยินโอ้ย
เฮ้ย
ได้ยินอะไร
มึงได้ยินไหม เฮ้ยเหี้ย
นั่นใครน่ะ
นั่นมันเด็กติดยาเฮ้ย
<laughs> ชิบหายแล้ว
เด็กติดยา หายแล้วโอ้โห อย่าไป
หนีมันเห็นพวกเราแล้ว
มันตามมาแล้วอ้าวอ้าว
หนีกูไปก่อนละบาย
มันเห็นเราแล้วอ้าวอ้าวเด็กติดยาไปกูแล้ว แม่งเอ้ยเด็กติดยาแม่งใส่หัวแม่งไอ้เหี้ยแม่งอะไร ไอ้ อ้าไอ้เหี้ยมันเป็นเด็กติดยาสุดยอดเลยแต่แม่งใส่ฮูดอ้อไม่นะมึงฆ่าไอ้แบทเออไม่นะไอ้เด็กติดยา อ้า อ้า อ้าเออหยุดนะ อ้า เออเออเออเมื่อกี้มันอะไรล่ะเด็กติดยาเหรอวะ ไอ้แบทมึงมึง
เด็กติดยามีอยู่จริง
มึงฝันแบบที่กูคิดมะ มึงฝันแบบกูเหรอ เฮ้ยแฟนดูอ้าแฟนดูหลังบ้านเราอ้า อ้า